เบิ่งนกเป็ดมาเล่นน้ำพี่น้องนกเป็ดนกเป็ดนกเป็ด นกเป็ดน้อย ไอ้เด้อนี่อยู่เขตภาคกลางเนาะครับอยู่เกาหลีใต้เขตภาคกลางก็เลยบ่ หนาวปานใด สวัสดีครับ จันวลี Channel มารายงาน อากาศเนาะครับเมื่อนี้ ตอนนี้อยู่ที่ลบเจ็ดองศา ซึ่งหิมะก็ลงมาเมื่อคืนนี้นะครับสองทุ่ม สองทุ่มลงปล่อยปล่อยลงมา เป็นเม็ดลงมา จะลงมาเป็นละอองลงมาคือ เม็ดนุนเนี่ยนะครับเนาะ ซึ่งภาษาเกาหลีใต้เขาก็เรียกว่านุ่น นุนวานุนวาโย นุ่นแปลว่าหิมะครับที่แปลว่าหิมะ ตอนนี้ก็จะเป็นเม็ดเม็ดใสๆนี่ครับนี่ เป็นเม็ดใสๆอยู่ ถึงก็หนาวเย็นมากครับหนาวเย็นเย็นหนาวเย็นเย็น ถึงก็มีลมว่อยว่อยมาจากหน่อย อาจจะอยู่บนดอยขาวออกหลักอยู่บนดอย โอ้เหนื่อยไกล หลังคาเฮาก็มี ตอนนี้ก็ยังบ่ทันเป็นน้ำแข็งนะครับเพิ่นก็ยังบ่ทันละลาย ถ้าเพิ่นละลายเป็นน้ำ เป็นน้ำเป็นหยังออกมายังค่อยจะเป็นก้อนเป็นน้ำแข็งใสๆตอนนี้ยังเป็นหิมะอยู่ยังเป็นรูปหิมะยังบ่ทันละลายครับ เพราะว่าเพิ่นติดลบอยู่ อยู่ลบเจ็ดครับตอนกลางวันเนาะครับลบเจ็ด เสียงต้องคอกแคบคอกแคบอย่าง <laughs> โอ้โหยุคอันนี้กองแกบนี่ว่ามันหิมะ ข้างล่างก็จะเป็นแกบ เลยส่ง คือสูงอย่างหน่อย นี่ แดดออกมา แดดออกก็ยังมันละลายอยู่ เป็นน้ำแข็งอยู่ มันอยู่รถ เย็นเลยพี่น้องเย็นเลย เฮ้ย อือ เอามือจับให้เย็นบัดนี้ <laughs> เย็นอยู่ดิ ป๊าดโธ่เย็นคักแท้ เย็นมือคักแท้ โอ้ยหลังคา อ่ะตกลงมาหลังคา โดนแดดตัวยังถ้าเพิ่นละลายมันก็ย่อยปอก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 ย่อยมาน้ำใส่ค่าคือเม็ด เป็นน้ำนะครับย่อยลงมา อ่าเมื่อคืนนี่ก็จะสวยงามนะครับแล้วตอนกลางคืนนี่ อาจจะเกาะอยู่น้ำใบไม้นี่ จะเกาะน้ำใบไม้เป็นดอกไม้ต้นต้นไม้เลย ขาวๆนี่นี่ขาวๆนี่ จึงว่าตอนนี้ก็ละลายเบิดแล้ว นี่ห้องทำงานเฮาห้องทำงานก็เป็นห้อง อ่า โฟมนะครับนี่ข้างในกันหนาวได้นะครับลบ ถ้าได้ก็อยู่ได้ครับลบสิบเจ็ดลบสิบแปดก็เข้าไปในห้องก็ใส่น้ำอุ่นน้ำ มาเฮ้ยพี่น้องเบื้องนี้ก็เบ้าทึ่งเบ้าทึ่งสั้นนะครับหนาว <laughs> หนาวเย็นแห้งโอ้ยคุณ หลังคาเฮาก็ยังบ่ทันลง ยังเกาะอยู่ เกาะตำผายางอยู่ เป็นผายางไม้ นี่แหละครับเมืองนอก มีหิมะกะ เป็นที่เป็นเมืองหนาวนะครับปลูก การเกษตรบ่ได้นะครับการเกษตรจะปลูกได้แต่ เฉพาะข้างในเฮาในโดมนะครับ ข้างนอกก็ทำอะไรบ่ได้ เบิ่งทุ่งนาบัดนี้ ทุ่งนาที่ไถหุดนาไว้ก็ขาวอากลากเต็มอยู่ คือ เย็น ตะกี้เนาะหิมะหิมะบ้านเฮาลงเป็นลูกเห็บเนาะครับ หิมะลงเป็นลูกเห็บจะเอามา เอามาใส่แกบไว้ ย่านเพิ่นละลาย เห็บลูกทอโปมือนี่ บ้านเฮา อยู่นี่จะบ่มีเห็บลูกเห็บครับจะมีเป็นหิมะลงเบาๆลงเบาๆบางๆวับไว้ไว้ไว้ลงมา ถนนนี่ก็ ถนนนี่ก็ลำบากเด้เที่ยวลำบาก ถนนนี่ อ่ามอไซค์มามอไซค์มาบ่ได้เด้มอไซค์ มอไซค์มาบ่ได้ลื่น เบรกบ่ได้เบรกคือลื่นเลย <laughs> อันตราย ถ้าเราเดินเอานี่บ่เป็นหยังเดินเอานี่บ่ล้ม โอ้ยพุ่นน่ะ นี่น้ำก้อนขี้ไถ ก้อนขี้ไถ แต่ว่าหม่องน้ำน้ำไหลตลอดบ่เป็นหยัง เนี่ย ทางเข้าเฮา มันตกลงมา ตกลงมาใส่ค่า ข้างก็จะมีแต่หิมะเต็มไปเบิด เวลา ซ่อมแซมเฮาก็ช่วงนี้งานเฮานี่ซ่อมแซมเฮานี่ลำบาก ซ่อมแซมเฮานี่ลำบาก เพราะว่าได้เดินกับน้ำแข็งเลย เป็นงานนอกนะครับงาน แต่อยู่ในเฮาบ่เป็นหยัง นี่ก็ นี่ก็ฟางนี่ฟาง ฟางอัดแน่นไว้บ่เป็นหยังเนาะครับมีผ้ายางพลาสติกคลุม โอ้ เพิ่นโดนแดดแล้วเพิ่นเป็นเหลี่ยมๆเนาะเป็น เป็นคือเม็ดทรายเม็ดทราย เป็นเหลี่ยมๆสะท้อนแสง เป็นผงนี่พี่น้องนี่ เป็นผง เป็นผงอยู่นี่ เย็นแห้ง ที่เพิ่นบ่ละลายย้อนว่าตอนนี้ยังติดลบอยู่เลยครับช่วงนี้ ยังติดลบเจ็ดอยู่ หิมะลงมาช่วงช่วงหิมะลงกันศูนย์องศา ถ้าหิมะหยุดลงเซาลง จะติดลบทันทีเลยครับ มื้อเช้านี่ลบสิบเอ็ดมื้อเช้า โอ้ โอ้นกนี่ยังมาบินอยู่นี่ นกบินไล่กันที่ว่าหนาวอ่ะ ตรงน้ำไหลนะครับเนี่ย ตรงน้ำไหล เบิ่งนกเป็ดมาเล่นน้ำพี่น้องนกเป็ดนกเป็ดนกเป็ด นกเป็ดน้อย ไปแล้วคุณ โอ้ บ่เห็นเนาะ เห็นนกเป็ดน้อยพุ่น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  ลอยน้ำลองลองเลย เย็น ตรงเข้าไปในเมืองพี่น้อง เข้าไปในตำบลแฟกซ่า ปกคลุมด้วยหิมะ เป็นเมืองหิมะเมืองหนาว อ่าถ้าอยู่ อ่าถ้าอยู่ทางเหนือ ทางเหนือก็จะลงเยอะก็นี่ครับนี่ ลงเยอะก็นี่ อันนี้อยู่เขตภาคกลางเนาะครับอยู่เกาหลีใต้เขตภาคกลางก็เลยบ่ หนาวปานใดส่วนภาคใต้ก็จะบ่ค่อยมีหิมะหลายครับหิมะ มีก็ส่วนน้อยหิมะลงส่วนน้อย ขาวจากภาคเต็มทงเลย หลังคา หลังคา <laughs> ข้างอยู่หลังคาโดมพุ่นนะ แข็งใส เอ้ย ยังบ่ทันละลาย เย็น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  ครับสำหรับคลิปนี้ก็ จันวลีชาแนลนะครับฝากช่องนี้ไว้อีกจักช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ จันวลีชาแนล นะครับมามาอัปเดต หิมะ ที่ลงแต่เมื่อคืนนี่ครับสองทุ่ม ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน นะครับความเย็นความหนาวจะหนาวเย็นส่ำใด บ้านเฮาสิบเจ็ด สิบแปดองศาก็หนาวแล้วเนาะครับ ตอนกลางวันก็ยังเย็นอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนเนาะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุข สุขผู้สุขคน